ถูกกลางแพงวันนี้นะคะมาเทียบกันชัดๆกับไดร์เป่าผมทั้ง3รุ่นตั้งแต่พันกว่าบาทไปจนถึงหมื่นกว่าบาทเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตัวไหนจะ work ที่สุดจ้า สวัสดีค่ะวันนี้นะคะปุ่นจับไดร์เป่าผมทั้ง3แบรนด์เป็นตัวดังทั้งหมดเลยนะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวไหนจะ work สุดนะซึ่งผู้เข้ารอบในวันนี้นะคะก็คือ3ตัวนี้เลยจ้าตัวแรกนะคะก็คืออันนี้นะ simplus ราคาพันกว่าบาทเป็นตัวที่ถูกที่สุดในวันนี้นะและตัวถัดมานะก็คือ dreame ตัวนี้เลยนะคะราคา 3,000 กว่าบาทจ้าและตัวสุดท้ายนะคะเป็นตัวแพงยอดฮิตเลยนะก็คือตัว Dyson นะคะราคาหมื่นกว่าบาทจ้าแพงที่สุดในนี้เลยนะไดร์เป่าผมทั้ง3ตัวที่ปุ่นหยิบมารีวิวให้ทุกคนได้ดูในวันนี้นะเป็นไดร์เป่าผมไอออนลบความเร็วสูงทั้ง3ตัวเลยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการเป่าผมให้แห้งไวนะคะและเขามีประจุไอออนลบทั้ง3ตัวเลยนะเจ้าตัวประจุไอออนลบเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการล็อกความชุ่มชื้นที่ผมนะคะให้ผมเนี่ยนุ่มลื่นเงางามไม่แห้งเสียชี้ฟูนะและทั้ง3ตัวนะคะก็จะมีรอบการหมุนของมอเตอร์อยู่ที่ประมาณ 110,000 รอบต่อนาทีทั้งหมดทั้ง3ตัวเลยนะคะซึ่งสเปคโดยรวมการทำงานของทั้ง3ตัวเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะคะเพียงแต่จะแตกต่างกันที่วัสดุของตัวเครื่องค่ะเดี๋ยวปุ่นจะเอาไดร์เป่าผมทั้ง3แบรนด์นี้นะคะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกันในหลายๆเรื่องเลยนะตั้งแต่เรื่องแรกนะคะว่าความแรงลมของแต่ละตัวเนี่ยตัวไหนแรงที่สุดแล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็นเรื่องของระยะเวลาในการเป่าผมให้แห้งตัวไหนจะแห้งไวสุดนะคะแล้วก็อีกเรื่องนะคะจะเป็นเรื่องของประจุไอออนลบนะว่าตัวไหนเป่าผมแล้วเนี่ยให้ผมที่ตรงสวยไม่ชี้ฟูมากที่สุดนะคะถัดมาจะเป็นเรื่องของความดังของไดร์นะว่าตัวไหนเสียงเงียบกว่ากันและสุดท้ายจะเป็นเรื่องของน้ำหนักของไดร์นะคะว่าตัวไหนเนี่ยมีน้ำหนักเบาที่สุดค่ะก็ทุกหมวดนะคะที่ปุ่นจะมาทดสอบให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ยจะเป็นการรีวิวการใช้งานจริงที่ผมของปุ่นเลยนะเพื่อเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะที่กำลังตัดสินใจจะซื้อไดร์เป่าผมใน3รุ่นนี้อยู่นะเผื่อจะได้เอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะว่าในแต่ละหัวข้อเนี่ยตัวไหนจะได้คะแนนดีที่สุดค่ะไปดูกันเลยมาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะคะก็คือระดับความแรงลมนะของแต่ละตัวนะคะปุ่นจะเปรียบเทียบด้วยการเป่าที่ขวดน้ำนะว่าขวดไหนเนี่ยจะไปได้ไกลที่สุดนะคะจากการทดสอบเป่าขวดน้ำนะคะจะเห็นว่า simplus เนี่ยจะเป่าขวดน้ำไปได้ไกลที่สุดนะแล้วก็ถัดมาจะเป็น Dyson นะคะแล้วก็สุดท้ายจะเป็น dreame ค่ะถัดมาจะเป็นการทดสอบระยะเวลาในการเป่าผมให้แห้งนะซึ่งปุ่นจะทดสอบโดยการที่ทำให้ผมเนี่ยเปียกมากที่สุดก็คือมีน้ำหยดติ่งๆในทุกๆอันเลยนะคะแล้วก็เป็นการเป่าให้แห้งประมาณ 90% นะก็คือเกือบแห้งสนิทเลยอาจจะมีหมาดนิดเดียวเท่านั้นนะคะจากการทดสอบในการเป่าผมนะคะลำดับก็จะเป็น simplus เนี่ยจะเป่าผมได้แห้งไวสุดนะแล้วก็จะรองลงมาเป็น dreame นะคะแล้วก็สุดท้ายจะเป็น Dyson นะ เรื่องถัดมานะคะเป็นเรื่องของการทดสอบประจุไอออนลบนะปุ่นจะทดสอบจากการที่ว่าหลังเป่าผมแล้วเนี่ยตัวไหนจะให้ผมที่นุ่มแล้วก็ตรงสวยเงางามไม่ชี้ฟูนะคะซึ่งจากการทดสอบถ้าดูด้วยตาเปล่าจริงๆอาจจะดูแบบใกล้เคียงกันนะแต่ถ้าทดสอบด้วยการจับผมสางผมแล้วเนี่ยส่วนตัวนะปุ่นรู้สึกว่า Dyson กับ simplus ทำได้ดีพอๆกันเลยนะคะคือผมมันมีความเงางามนุ่มลื่นนะแล้วก็ไม่ชี้ฟูนะส่วน dreame จริงๆใกล้เคียงนะคะแต่รู้สึกว่ามันมีความชี้ฟูกว่า2ตัวแรกเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะข้อที่4นะคะเรามาเทียบในเรื่องของความดังของไดร์กันบ้างนะคะซึ่งปุ่นจะทดสอบด้วยการจับเดซิเบลนะก็จากการทดสอบปุ่นรู้สึกว่ามันมีระดับเสียงที่แบบใกล้เคียงกันมากคือพอๆกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือระดับความดังไม่มีตัวไหนที่แบบโดดเด่นมากกว่ากันแบบชัดเจนนะก็คือใกล้เคียงพอๆกันเลยแต่ถ้าจากการใช้งานปุ่นรู้สึกว่ามันไม่ได้ดังเลยนะทั้ง3ตัวคือเบานะคะถ้าเทียบกับไดร์เป่าผมตัวใหญ่ๆที่เสียงดังๆแล้วทำให้รู้สึกว่าไม่อยากใช้งานอ่ะ3ตัวเนี้ยเบากว่าเยอะแล้วก็ใช้งานง่ายไม่รบกวนคนรอบข้างนะคะถือว่าโอเคเลยค่ะสุดท้ายนะคะมาในเรื่องของน้ำหนักกันบ้างนะคะอันนี้อาจจะไม่ได้ชั่งให้ดูนะแต่วัดจากระดับความหนักในการถือนะซึ่ง2ตัวนี้ปุ่นให้หนักพอๆกันเลยคือแทบไม่ต่างกันเลยถือว่าแบบถือนานๆได้เลยไม่เมื่อยนะทั้งตัว simplus และตัว dreame นะคะส่วนตัว Dyson เนี่ยต้องบอกเลยว่าวัสดุเขาคงแบบแข็งแรงอะเนาะมันก็มีความหนักกว่าเพื่อนสุดเลยนะถ้าถือนานๆปุ่นรู้สึกว่าตัวนี้แอบเมื่อยนิดนึงนะแต่2ตัวนี้ dreame กับ simplus เนี่ยถือว่าเบาเลยค่ะน้ำหนักก็จะเรียงไปประมาณนี้นะคะคืออันนี้พอๆกันและอันนี้หนักสุดค่ะจากการทดสอบที่ทำให้ทุกคนได้ดูกันไปแล้วนะคะถ้าถามความเห็นส่วนตัวปุ่นนะว่าปุ่นชอบตัวไหนที่สุดนะส่วนตัวปุ่นชอบ simplus นะคะเพราะปุ่นรู้สึกว่าปุ่นดูเรื่องราคาเป็นหลักทุกคนคือตัวเนี้ยราคาเบาจับต้องได้ที่สุดกว่าเพื่อนนะราคาแค่1,000 กว่าบาทเท่านั้นส่วนตัวมองว่าตัวนี้ฟังก์ชันการทำงานไม่ได้แตกต่างจาก2รุ่นที่เหลือนะคะก็คือทำงานได้ใกล้เคียงพอๆกันแล้วก็ตัวเนี้ยเป่าผมแห้งไวทำงานเงียบนะแล้วก็หลังเป่าผมเนี่ยผมมีความนุ่มลื่นดีไม่ชี้ฟูนะคะแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างคือน้ำหนักเบาทุกคนเวลาถือนานๆมันไม่เมื่อยมือนะแล้วก็ราคาแค่1,000 กว่าบาทอะแต่ปุ่นรู้สึกว่าวัสดุเขาดีเลยนะไม่กองแกงเลยทุกคน แข็งแรงเลยนะคะแล้วก็ดีไซน์สวยดีดูมินิมอลนะคะแล้วก็ที่สำคัญเขามีตัวหัวดูดแม่เหล็กมาให้แบบนี้ด้วยเหมือนตัวรุ่นแพงๆเลยก็ถือว่าโอเคคุ้มค่ามากๆเลยค่ะจริงๆแล้วนะคะทั้ง3ตัวเนี่ยถ้าถามเรื่องการใช้งานนะปุ่นว่าแล้วแต่ความสะดวกแล้วก็ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมีข้อดีข้อเด่นแตกต่างกันไปนะคะถ้าเป็นตัว simplus เนี่ยปุ่นว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยจะเป็นเรื่องของราคาที่จับต้องได้ราคาถูกที่สุดกว่าเพื่อนนะแล้วก็ฟังก์ชันครบใช้งานง่ายนะคะและอีกข้อนะคะที่ปุ่นชอบมากที่สุดเลยนะก็คือเป็นเรื่องของการรับประกันทุกคนคือตัวนี้เขามีรับประกันให้นะคะถ้าเกิดว่าเครื่องเสียเนี่ยเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ฟรีไม่ต้องรอซ่อมเลยนะปุ่นว่าอันเนี้ยคุ้มค่ามากๆนะคะส่วนถัดมานะคะก็คือ dreame นะตัวนี้จุดเด่นก็คือเขาจะมีหัวเป่า Essence มาให้ คือเวลาเราเป่าผมเนี่ยมันก็จะทำให้ผมเราเนี่ยหอมนะ ซึ่งมันก็จะมาพร้อมกับราคาที่แพงขึ้นนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะก็คือ Dyson ตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของความวัสดุเนี่ยมีความพรีเมียมที่สุดนะ แล้วก็มีหัวเปลี่ยนมาให้หลายหัวเลยนะคะ แต่ก็มาพร้อมกับราคาที่แพงที่สุดนะคะ ตัวนี้ก็หมื่นกว่าบาทค่ะ จริงๆแล้วแต่ความสะดวกความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมีจุดเด่นแตกต่างกันไปค่ะ ถ้าถามถึงเรื่องความคุ้มค่านะคะ ปุ่นยกให้ตัว simplus ตัวนี้เลยนะ เพราะว่าราคาเขาเบาจับต้องได้ที่สุด แล้วเรื่องที่ปุ่นชอบมากที่สุดแล้วก็คือเป็นเรื่องของการรับประกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้รับประกัน 1 ปีนะ ถ้าเกิดระหว่างนี้เครื่องเสียเนี่ยเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ฟรีไม่ต้องรอซ่อมนะคะ ปุ่นว่าข้อนี้ดีมากๆเลยนะคะ คือถ้าใครมองหาไดร์คุณภาพราคาแค่หลักพันเนี่ย แต่ว่าคุณภาพดีเทียบเท่ากับไดร์ราคาหลักหมื่นนะ แต่ว่าประหยัดไปได้มากกว่า 50% เลยเนี่ย ปุ่นแนะนำ simplus ตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวปุ่นจะแปะลิงก์ของเขาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ละกัน เผื่อใครอยากหามาลองใช้นะ คลิปนี้นะคะปุ่นก็มารีวิวเปรียบเทียบไดร์เป่าผมตัวดังทั้ง 3 แบรนด์ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนที่กำลังมองหารีวิวทั้ง 3 รุ่นนี้อยู่นะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ปุ่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมติดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ จะได้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ปุ่นไปแล้วนะ บ๊ายบายจ้า